เสร็จยังอะล้างรถอะ
เฮ้ยออกไกลๆหน่อยเดี๋ยวเป็นรอย
ปู่แดง
ปู่แกเหรอ สวัสดีครับ
ปู่แดงเนี่ย เขาเจิมรถแท็กซี่มาร้อยกว่าคันแล้วฉันจะว่าจะให้มาเจิมรถแกละชัย
ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหเพิ่งเช็ด
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นี่ยันหายากมากเอ่อปู่แดงคะ ขอข้างในด้วยนะคะเอาแบบแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เฮ้ย
ได้ได้ได้รถคันนี้จะเป็นรถที่ทำมาหากินคล่องแคล่ว
ครับ
ทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง พุ่งปิด เดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆมาก้ำกาย มีแต่สิ่งดีๆหมุนเวียนเข้ามาในรถคันนี้
สาธุค่ะ สตาร์ทรถเลยพี่ไปส่งปู่แดง
แกดูมือฉันอย่างนี้สตาร์ทไง
เฮง รวย
เลิศ
โอ้ ทั้งแป้งทั้งน้ำรถกู
เออ
ปู่ไปแล้วนะ
จ้ะ
โอ้น่าจะไปตั้งนานแล้วล่ะ
ผมไม่กลับคันนี้หรอก
นี่เอง
อะไร
เจิมบ้าอะไรเจิมซะขนาดนี้
เพราะปู่ไม่เคยทำคันไหนเลยนะเนี่ย
เออกูไม่มีใครคนไหนอยากทำหรอก
โชคดีของเรา
โอ้โชคดีดูเนี่ยทางก็ไม่เห็นมือก็ขับรถไม่ได้ดูเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเออ
อืม อืม เอ้ย สิบโมงแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ไปทำงานไม่ทันแล้วทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย จะโทรลา ก็ถูกตัดเงินอีก จะไปไปคนเดียวก็เป็นจุดสนใจอีก ทำไงดีวะ อืม ถ้าฉันไม่ได้ไปคนอื่นก็ต้องไม่ได้ไปทำงาน มันจะดีนะ
เอ๊ะวันนี้เปิดแอร์ป่ะเนี่ย
เปิดค่ะบอส
ฮัลโหล
เหรอ นั่นใช่บริษัทไผ่ลู่ลมใช่ไหม
อ่าใช่ว่าไง
<laughs> วันนี้ฉันจะวางระเบิดตึกแก ออกมาจากบริษัทให้หมด
เฮ้ย
เฮ้ย
วางระเบิด
บอสคะระเบิด
บอส
โอเค เดี๋ยวพวกฉันจะออกไป
<laughs> อย่าให้เหลือสักคนเดียวนะ ถ้าไม่งั้น บุ้มบุ้มบุ้ม
โอ๊ย
เฮ้ยบอส
โอ๊ยนะวัดฉันกลัว
ไปแล้วไม่อยู่แล้วบอส
บอสคะมันขู่วางระเบิดพวกเราแจ้งตำรวจเลยไหมคะ
บอสขาลูกค่ะ
ตั้งใจเย็น ใจเย็น
บอสจะเย็นอยู่ได้ยังไงมันจะวางระเบิดนะบอส
บอสขาตายเลยนะคะตายหมู่เลยนะคะ
โอ้ยไอ้บอสไอ้โง่ โอ้ยแค่นี้ก็จำเสียงไม่ได้ สบายนอนต่อ ใครวะเนี่ย
ฮัลโหล ไอ้แมนเมืองวะ
อ๋อครับบอส
มึงจะมาวางระเบิดกี่โมงวะ
บอสรู้ได้ไงครับ
โอ้ยบ้ากูจะไม่รู้ได้ไงเบอร์มึงก็เมื่อเบอร์มึงโทรมา กูโง่มั้ง
บอสผมหยอกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก April Fool Day ครับบอส
อีกสิบนาทีถ้ามึงไม่ถึงออฟฟิศนะมึงได้ไปทำงานในคุกแน่ มาเร็ว
บอสสิบนาทีผมจะไม่ทันได้ยังไงครับบอส
ๆเร็วๆแค่นี้แหละ
บอสคะแมนเมืองควงระเบิดเหรอคะ
เออ แต่เอาเบอร์มาโทรมา
เอ้ยบ้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ไอ้โง่เอ้ย
โง่จริงๆเลย
ไอ้แมนเมืองไอ้บัฟฟาโลไอ้ เขาขึ้นหัว คิดการใหญ่ยังโง่อีก
เคสสวยจังเลยนะเนี่ยแก
เคสสวยอะไรซื้อมาเป็นปีแล้ว
เฮ้ยอีไอซ์เป็นอะไรอ่ะ
โอ้เป็นอะไรของแกเนี่ย
เออ อุ๊ย
เอ้ย
อะไร
อะไร
เขิน
เขินอะไร
เขิน
ก็พี่มอสดีมากดไลค์ฉัน
โอ้ยฉันก็นึกว่าเรื่องอะไรแค่กดไลค์เองอะแก
เฮ้ยแกอย่าใช้คำว่าแค่นะ
อืม
ก็แค่นี่แหละฉันคิดไปไหนถึงไหนแล้ว ใส่ชุดเจ้าสาวแล้วยืนคู่กัน
โอ้ ย
ฉันเป็นเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าสาวนะ
โอ้ยหยุดหยุดเลยพวกแกมโนเก่งมากแกก็ไม่เชื่อมันแค่กดไลค์เนี่ยนะ
นี่ถ้าผู้เขากดไลค์อ่ะแสดงว่าเขาอาจจะชอบหรือมีใจก็ได้
เออ
เกี่ยวอะไรวะ
เออ
อืมพิสูจน์อีกทีดีกว่า
เออแกลองโพสสิ
โพสต์ status อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าพี่มอสมากดไลค์ฉันอีกอะ ห้ามเถียงนะเว้ย
เออไม่ได้นะแกลองแกแกลองเช็คอินร้านนี้ดูสิ
โอ้ย
อุ๊ย
เออ
ไม่แก
ว้ายกดไลค์จริงๆด้วยพี่หมอ
คนแรกด้วย
โอ้ ยเร็วกว่านรก
พวกแกสองคนหยุดมโนแป๊บนึงได้ไหมใครๆเขาก็กดไลค์กันฉันยังกดไลค์พี่ข้างบ้านฉันเลย
เอาใหม่ฉันจะบอกเลยว่าฉันอยู่ตรงนี้ดูสิพี่มอสอ่ะ จะติดตามใช่ไหม
โอ้อ่ะลองเลยตามใจ
อยู่ตรงนี้ ที่นี่ที่เดิมอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะลุก
อ
เช็คีอิน พี่มอสต้องมีใจให้ฉัน
ถูกต้อง
ฉันมีเพื่อนมโนขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย
อุ้ย
อ่ะเชิด
ไม่เหรอ
เชิดค่ะ
โอ้โหนิ้วโป้งอันเบอร์เรอร์กดไลค์เต็มเต็ม
เห็นไหม
เขาเรียกมีใจล้วนๆตัวเอง
โน
อุ้ย พี่มอสมา
เป็นไปได้เหรอวะ
เออพี่มอสค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูขอถามหน่อยได้ไหมพี่มอสน่ะ ชอบนางไอใช่ไหมคะ แหมเห็นกดไลค์ทุกรูปเลย
ผมเนี่ยนะชอบเพื่อนคุณ โอ้ ที่ผมกดไลค์ทุกรูปเนี่ยผมชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน
ฮะ
เอาไว้เมาส์กับเพื่อน แล้วนี่เป็นอะไรโพสต์รูปตลอดเวลาเลยฮะโพสต์ทุกนาทีเลยข่าวดารามันตกไปหมดเลยเนี่ยเสียเวลาไหมฮะเดี๋ยว unfriend ได้เลยนี่
เออพี่มอสอยากรู้เรื่องอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะแป๊บนึงหนูมีกรุ๊ปไลน์ค่ะ
ตายแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวหนูดึงพี่เข้ากรุ๊ปไลน์นะมันจะได้รู้เรื่องเร็ว
ได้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  เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเนี่ยโอ้ย
เอา
ๆนั่งพี่นั่งนั่ง
ตายแล้ว
โอ้ย
เลยอีกนานเลยแหละหลายเรื่องเลยแหละ
ดีเลยเนี่ย
add ก่อน
โอ้ย
มีข่าวอื่นไหมข่าวอื่นข่าวอื่น
มีเยอะมากค่ะแป๊บนึงนะ นักแสดงสาวตลกหญิงอักษรตอกอจมเงิน ตายอุ้ย ช็อก ต้องรวยขนาดไหนอะแก
ตายแล้ว
จมเงินเลยเหรอ
จมเงินตายวะ
นี่บ้าบ้าไปแล้วจมเงินเนี่ยเงินเยอะหรือตัวเขาเตี้ย
ตายช็อกไม่มีอย่างนี้ด้วยหรองงมาก
ฮะ เออ อืม
โอ้ย
<laughs> เอ้คนป่วยเยอะจริงๆอ้าว โอ้โห
โอ้ บอสสวัสดีครับ
เอ้ยไม่ต้องมาโชว์คนป่วยเป็นไงบ้างอะ
มันอาหารเป็นพิษนะครับบอสปวดท้องไปหมดเลยไม่มีแรงเลยครับบอส
นอนพักนอนพักหายแล้วก็ไปทำงานไม่ใช่หายแล้วมึงนอนโรงพยาบาลตลอดนะ
โอ้ยผมหายผมไปเลยครับบอส
เออ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมด้วยนะครับ
โทรศัพท์
เออ
โอ้โห นี่มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยฮะ
อะไรครับบอส
เอ๊ะ เดี๋ยวหน้ามันนิดนึง
ทำไมครับบอส
มีอะไรมาดิ
เออ
บอกไม่ไม่เชื่อว่าอยู่กับแกไงมึงทำหน้าแบบว่าไม่สบายเยอะๆเลย เอาแบบใกล้ตายเลย ขึ้นนิดดิ
อ๋ออู
เออเนี่ย้มึงเก่งท้องไว้โอเค
อู้
โอเคเดี๋ยวดูรูปแป๊บนึงอย่าพึ่งสิ
เออ
โอ้ยแมนเมืองเมียไม่เชื่อว่ะมันบอกรูปนี้ถ่ายนานแล้ว
ผมเพิ่งเข้าโรงพยาบาลบอส
ไม่ใช่เรื่องของมึงเรื่องของกูเนี่ย เอ้ยเอ้ยแมนเมือง มึงถ่ายรูปให้กูหน่อย
บอสผมไม่มีแรงเลยนะครับ
เฮ้ยถ่ายให้บอสหน่อยเร็วๆ
ผมปวดท้องนะครับบอส
มันรอรูปอยู่ เฮ้ยใกล้ๆดิ เอาใกล้ๆมันไม่ชัด โอ้ยมึงลงมาเลย ไอ้แมนเมืองเร็วๆ เอา เดี๋ยว มึงนั่งลงหน่อยดินั่งแล้วถ่ายถ่ายเสยขึ้นมา เออให้เห็นเก้าอี้หมอโอเค
หนึ่ง
เออเห็นไหม
สอง สาม
ชัดไหมดูเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแมนเมืองมันไม่ชัดว่ะ แมนเมืองแมนเมืองเฮ้ยเร็ว
เออบอสผมปวดท้องมากเลยนะครับ
ๆมึงถ่ายให้ติดป้ายด้วยเนี่ย อ่ะมาถ่าย
หนึ่งสองสาม
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
ครับคุณหมอ
มาพอดีเลย
เออ เป็นไงบ้างครับคุณวันนี้
ผมปวดแล้วไม่มีแรงเลยครับคุณหมอ
อ๋องั้นนั่ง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 เตียงก่อนนั่งเตียงก่อน
เฮ้ยไอ้แมนเมือง เมียฉันไม่เชื่อว่ะ เฮ้ยถ่ายไหมถ่ายไหม
เอาผมถ่ายให้ไหมฮะ
หมอให้หมอถ่ายให้ดีกว่าครับ
ไม่ได้คุณหมอก็ต้องยืนข้างฉันดิแกเป็นคนถ่าย
เอางั้นเลยฮะ
มันจะได้เชื่อหมอโทษนะฮะ
หนึ่งโอ้ยสองสาม โอเคครับ
ครับ
เออคุณหมอ
ใจนะ
เออ
ผมปวดไปหมดแล้วครับเนี่ย
คือ
ผมเป็นอะไรครับเนี่ย
อาการปวดท้องคุณนี่หมอได้ตรวจแล้วนะคือไส้ติ่งคุณมันอักเสบแล้วมันก็มันมันเน่าแล้วมันจะแตกแล้วนะ
ไส้ติ่งแตก
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ครับไส้ติ่งแตกครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฮะคือเมียผมไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อว่าไอ้นี่ไส้ติ่งแตก
อ๋อไม่ใช่ไม่เชื่อว่าผมอยู่โรงพยาบาลครับเฮ้ยไอ้ไอ้แมนเมืองเมียฉันบอกให้ไปถ่ายป้ายโรงพยาบาลว่ะไปไปเป็นเพื่อนฉันไป
ผมจะตายอยู่แล้วบอส
ไอ้แมนเมืองมึงจะทำงานไหม
ผมทำครับ
เร็วๆไปถ่ายกูหน่อย
แต่เขาต้องรีบ
ให้คุณหมอผมต้องเชิญคุณหมอ ไปหน้าโรงพยาบาลเลย
ผมเลยผมด้วยนะฮะ
ไม่ต้องมาก็ได้บอส
ไอ้แมนเมืองเร็วๆ
ไม่ต้องมาเยี่ยมกู
มึงจะทำงานไหมเนี่ย
หน้าโรงพยาบาลนะครับ
เร็วๆเฮ้ยฉันรอข้างล่างเลยเว้ย
โอ้ตาย
Hey yo
Yo sup
You bring me here?
Yeah.
That's perfect. I want to eat like a local food like this.
Oh, you want eat here?
Very good. In Thailand, it's fine.
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
แถวนี้ไม่มีควายหรอกครับ
อ๋อ เพื่อนผมครับมาจากเกาหลี
Uh, 안녕하세요.
안녕 안녕하세요
ไม่ต้องยองแล้วนั่งเลยครับผม
โอเค sit sit นะ
โอเค
อ่า
ครับ
เออ What you want to eat จะกินอะไร
Oh, do you have English?
Oh yes เฮียมีเมนูภาษาอังกฤษไหมฮะ
โอ้โห มีสิ ร้านนี้รับต่างชาติเยอะ
พูดไปเล่น
มี
โอเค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 
They have?
ได้ครับได้ครับ โอเคโอเค
อ่า thank you
Okay.
เออ
Thank you.
เลือกเลือกจะกินอะไร
thank you
เลือกเลือก
I don't understand. What?
เฮียเมนูอะไรเนี่ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮีย
ก็เมนูภาษาอังกฤษไง
ไม่เข้าใจอะเฮียมันคืออะไรเนี่ย
อะไรวะเจ๊หมึก
อะไรกัน
อะไรเนี่ยมามาคุยเขาหน่อยที่เขาอะไรงงอะ
Hello welcome to Thailand นะ
Hi.
สงสัยอะไรเนี่ย
เขาไม่เข้าใจเมนูผมหิวไปหมดแล้วเนี่ย
มันง่ายมากจะไม่เข้าใจอะไรฮะ
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย fish fight a garden
Fish อะไรไปวะ fish
ปลา
ปลา
เออ
ไฟ
สู้ไง
มากกว่าสู้
ลุยเออ a garden
A garden
สวน
เนี่ยรวมกัน
ปลาลุยสวน
เออ เออแกไปแปลให้เขาแล้วกันนะ
เออ
เอาที่แกเข้าใจ
เออ
เออเนี่ยอันเนี้ยง่ายมากเลย
Egg
mix mix
mix
รวมกัน
ผสม
มากกว่าผสม
อ๋อยำเหรอ
เออยำ
ยำอะไรอะ
ยำ Egg คืออะไร
ไข่
ยำไข่นี่ไง red ant
Red ant
ant คืออะไร
มด
red คือ
มดแดง
ร่วมกัน
ยำไข่มดแดง
No แค่นี้เอง
อืมตามนั้นแหละ
สั่ง
Uh where where is the toilet?
You you can go straight and turn left.
Okay, I'll be back.
Okay.
Thank you.
เฮ้ย
Thank you.
Beware Saturday นะ
Beware what?
อะไรเจ๊อะไร Beware Saturday อะไร
Beware คือ
ระวัง Beware ระวัง
Saturday กับว่า Monday Tuesday Saturday
Saturday เสาร์
ระวังเสาร์
Today is Friday.
Not Friday.
ไปไอคิมไปเข้าน้ำไปไปเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์เอง
Not not
เจ๊
Not Friday. You not
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
Beware Saturday ระวังเสาร์
Beware Saturday เห็นไหมล่ะ
Oh, where is the hospital?
Hospital
อะไรวะไปไหนวะ
เจ๊ไปเรียนภาษาอังกฤษมากับใครอะ
อืมเอางี้แล้วกันเดี๋ยวนะอย่าว่าอย่างนี้เจ๊เจ๊เพิ่งได้มาเขาแจกหน้าห้างอ่ะ
ใครอะสถาบันสอนภาษาอังกฤษ ครูเพนสีอ๋อครูเพนสี
มันเริ่มขายของรักแล้ว
มันจะ มันจะคิดสั้นไหมวะ
มันคิดสั้นแต่กูไม่ไหวแล้ว
มึงก็ขยับซะใกล้เชียว
เป็นแฟนที่เคยคุยแต่ก็ไม่ได้คบ ส่วนเปรมอ่ะก็อารมณ์ friend zone
อ๋อ เออ ฉันว่า อะไรต่อวะลืม
สถาบันสอนภาษาอังกฤษ ครูเพนสี
โปรโมชั่นเดือนสิบห้ามีนาถึงสามสิบเมษาครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ผมว่าแล้ว
ช่วงปิดเทอม
ภาษาอังกฤษเจ๊ไม่เอานะเมนูอย่างนี้มันไม่รู้เรื่อง
อะไร เขาถ่ายอยู่
แมวเข้ามาเข้ามา
เข้ามาข้างในไม่ได้เข้ามาในชัก
แมว
หวัดดีด้วยนะ
มึงอะไรของมึงเนี่ย
เออพอดีช่วงนี้อยากโฟกัสเรื่องหมาค่ะพอดีเพิ่งซื้อหมามาค่ะน้องยังเล็กๆอยู่เลยเลยอยากให้เวลาเขาอะค่ะ
พูดไปเล่นชอบหมาเหมือนกันเหรอครับผมก็ชอบหมาเหมือนกัน ทำไมกูเนอะ ทำไมกูเนอะ ชอบมาก ชอบมากทำไมคุณอ่ะ
เอาใหม่นะ
ครับผม
คือเดี๋ยวคือพี่ที่ต้องเล่นต้องตบเลยเลียนะฮะโอเค
ครับผม ครับผม ตาไอ
ตา
ไอ
จมูก
คิ้วเอ้ยจมูกโน้ตโน้ต
โน้ต
โน้ต
โอเคปาก
เมา
โอเค หน้าผาก
นูน
นูนอ่าอันนี้หาละเออหน้าผากนูนพอแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมพูดภาษาต่างประเทศได้อย่างหนึ่ง
อ่าได้ครับผม
ถูกผิดถูกผิดถูกผิด
ถูกผิดถูกผิดคือ
ภาษาเช็ค
มีความหมายปะวะ
เอ้าถูกผิดถูกผิดภาษาเช็คไง
ภาษาเช็ค อ๋อ เสียงมาแล้ว
ไม่ดี
ไม่ดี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 
แฟนๆตลกหกฉากห้ามพลาดกับสติกเกอร์ไลน์ตลกหกฉากสุดฮาโหลดพร้อมกันได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Store แค่ค้นหาคำว่าตลกหกฉากในหมวด Official Sticker ง่ายๆแค่นี้อย่าลืมโหลดมาใช้กันนะ
เพลงกำลังมา